สำหรับคุณผู้ชมที่บอกว่ามาจากรายการ เอส ซี Sneak Peek นะครับ และสนใจโครงการนี้อยู่ แจ้งที่ปรึกษาการขายได้เลยครับ คุณจะได้รับส่วนลดเงินสดสูงสุดถึง ห้าแสน บาทด้วยกันครับ สวัสดีครับ ผมอาร์ตจักรพันธ์กนสุดครับ
และวาวานวนันท์ค่ะ วันนี้ค่ะทุกคนค่ะเราจะพามาชมโครงการบ้านแฝดและบ้านทาวน์โฮมสองชั้นสไตล์โมเดิร์นฟังก์ชันตอบโจทย์การใช้งานและการใช้ชีวิตเลย
ครับผม อืม
แล้วบอกได้เลยว่าโครงการนี้นะคะ ตั้งอยู่ติดถนนบางบ่อ คลองด่านแล้วก็ใกล้กับถนนเทพารักษ์ค่ะ
ใช่ครับ บนที่ดินขนาด สามสิบสาม ไร่นะฮะ มีจำนวนบ้านทั้งหมด สองร้อยแปดสิบห้า ยูนิตด้วยกันครับ ที่นี่คือโครงการ วี คอมพาวด์ บางนาครับ โครงการ วี คอมพาวด์ บางนาครับ ตั้งอยู่ติดถนนบางบ่อ คลองด่าน ใกล้ถนนเทพารักษ์ ถนนบางนาตราด และถนนสุขุมวิท ใกล้ทางด่วนบูรพาวิถี วงแหวนกาญจนาภิเษกและมอเตอร์เวย์กรุงเทพชลบุรีสายใหม่ครับ และก็ยังใกล้สนามบินสุวรรณภูมิอีกด้วย
และนอกจากนี้นะคะยังเป็นที่ตั้งของโรงเรียนชื่อดังมากมาย ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนนวมินทราชินูทิศเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการ เอ แบค มหาวิทยาลัยหัวเฉียว โรงเรียนนานาชาติ American School of Bangkok สาขาเกียนเวเล่ แล้วก็โรงเรียนสารศาสตร์วิเทศสุวรรณภูมิ และโรงเรียนนานาชาติไทยจีน
และก็ยังใกล้โรงพยาบาลชื่อดังหลายแห่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลบางบ่อ โรงพยาบาลรวมชัยประชารักษ์ โรงพยาบาลบางนาสอง โรงพยาบาลเซ็นทรัลพาร์ค โรงพยาบาลจุฬารัตน์สาม และโรงพยาบาลบางนาห้าครับ เรามาเริ่มต้นกันที่บริเวณ main gate นะฮะ จะเห็นได้ว่าใหญ่โตโออาติดริมถนนเลยนะฮะและจะบอกว่าโครงการข้างๆเนี่ยคือโครงการเพฟบางนานั่นเองนะครับ
ใหญ่มากๆเลย
อยู่ติดกันเลยนะครับ แต่สำหรับวันนี้เดี๋ยวเรามาดูโครงการนี้กันนะฮะ นั่นก็คือ V Compound บางนานั่นเองนะฮะ จะบอกได้ว่าบริเวณ main gate เนี่ยพอเจอซุ้มขนาดใหญ่แล้วนะฮะ ก็จะเจอซุ้มแบ่งแยกเป็นแยกย่อยสองโครงการนั่นเองนะฮะ เราจะเห็นได้ว่าโครงการ V Compound บางนานะเขาให้เป็นแบบ premium gate แบบนี้เลยนะฮะ แล้วก็เป็นประตูเลื่อนอัตโนมัติ ใช้ระบบ Easy Pass ในการเข้าออกนะครับ แล้วก็มีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยตลอด
ระบบเป็น อ่า
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยกันครับ น้องวาวาครับ
แล้วเราก็คือจะมีเป็นแบบกล้อง ซี ซี ที วี นะคะ ทางเข้าออกโครงการแบบนี้เลย แล้วสังเกตได้เลยข้างหลังของเรานะคะ
อืม
ก็จะมีแบบว่ารั้วรอบโครงการสูงถึง สองจุดหก เมตรค่ะ แล้วก็มีพร้อมกับเหล็กแหลมเนี่ยสูงถึง ยี่สิบหก เซนติเมตร และยังติดตั้งสัญญาณกันขโมยในตัวระบบบ้านนะคะ แบบเป็นระบบแมกเนติกทั้งชั้นบนแล้วก็ชั้นล่างเลยค่ะ
โอเคครับ เดี๋ยวเราไปชมโครงการกันเลยครับ โครงการ V Compound บางนานะครับ มีแบบบ้านให้เลือกด้วยกันถึง สาม แบบครับ แบบแรกนะฮะ แบบบ้าน loft ทาวน์โฮมสองชั้น ขนาดที่ดิน สิบแปดจุดสาม ตารางวา พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ตารางเมตร ประกอบไปด้วย สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว และ สอง ที่จอดรถครับ
และอันที่สองค่ะ แบบบ้านแบบลักเป็นทาวน์โฮมสองชั้น ขนาดที่ดินอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด ตารางวา พื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ หนึ่ง นึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ตารางเมตร ประกอบไปด้วย สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องอเนกประสงค์ หนึ่ง ห้องครัว แล้วก็มี สอง ที่จอดรถค่ะ
และแบบที่ สาม ครับ แบบบ้านเบิร์ช เป็นบ้านแฝดสองชั้น ขนาดที่ดิน สามสิบห้าจุดหนึ่ง ตารางวา พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ตารางเมตร ประกอบไปด้วย สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องอเนกประสงค์ หนึ่ง ห้องครัว พร้อมครัวไทย และ สอง ที่จอดรถครับ วันนี้ครับเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมเนี่ยมาชมแบบบ้านทั้งสอง type กันเลยนะครับ เป็นแบบทาวน์โฮมไซส์ใหญ่แล้วก็บ้านแฝดนั่นเองครับ เรามาเริ่มกันที่ทาวน์โฮมแบบ Lux ก่อนเลยนะฮะ เป็นทาวน์โฮมสองชั้นขนาดที่ดิน ยี่สิบเอ็ด ตารางวา พื้นที่ใช้สอยภายในบ้านเนี่ย หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ตารางเมตรครับ
แล้วก็ประกอบไปด้วย สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องอเนกประสงค์ แล้วก็ หนึ่ง ห้องครัว แล้วก็ที่จอดรถถึง สอง คัน
เราจะเห็นสไตล์ของตัวบ้านนะฮะ มีความเป็น loft และก็เท่มากๆใช่
ใช่ มีความแบบ match สีกันมาแบบลงตัวเลยสวยงาม
ใช่ฮะเขาใช้โทนสีเข้มๆนะ มันก็จะดูขรึมดูเท่ ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่สุดๆเลย และแปลงนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเป็นแปลงมุมอ่าแปลงมุมก็จะได้พื้นที่บริเวณข้างบ้านแบบนี้นะฮะ
แปลงมุมเลย
เราจะเห็นได้ว่าสามารถที่จะปลูกต้นไม้นะ
ใช
หรือ่ ทำกิจกรรมต่างๆก็ได้
ปิ้งย่างจิบกาแฟ
เออ
บาร์บีคิวได้เลย
ใช่ครับ ก็สามารถใช้พื้นที่ตรงนี้ออกแบบได้ไลฟ์สไตล์ของคุณเลยนะฮะ
ออกแบบ ไลฟ์สไตล์ชีวิตทุกคน
โอเค เดี๋ยวเราไปชมข้างในตัวบ้านกันเลยดีกว่า
ไปกันเลยค่ะ
เชิญเลยครับ
อ่าโอ้โห
อ
พี่ไอื
ม เป็นไง
ดูเป็นทาวน์โฮมที่แบบกว้างขวาง ดูสบายตามากเลย
ใช่ ดูโปร่ง พอเข้ามาเราจะเห็นได้ว่าช่องรับแสงเขาเยอะมากนะครับ
ไม่ได้รู้สึกอึดอัดเลย
ใช่ เนี่ย อย่างเนี้ยกระจกเนี่ยบานเต็มเลยเป็นเขียวตัดแสงนะฮะ
ใช
แล้วก็จะมีเนี่ยบริเวณด้านข้าง
่
เนื่องจากว่าแปลงนี้เป็นแปลงมุม พอเป็นแปลงมุมเนี่ยเราจะได้ความเป็นนี่
อ่ะ หน้าต่างออกมา
ช่องรับแสง
เห็นได้ถึงแบบการ์เด้นข้างหน้า
ใช่
โอ้โห
ถูก ใช่ครับ อันนี้ก็เป็นมุมดูทีวีระยะห่างเนี่ยสบายๆอยู่แล้วนะฮะ สามารถที่จะใส่ทีวี ห้าสิบหกสิบ นิ้วเนี่ยสบายๆเลยครับ
สวยงามด้วยเลย แล้วก็ต่อกับอีกหนึ่งมุมเลยนะคะ
อืม
ที่เป็นโซนรับประทานอาหาร โอ้โหพี่ไอ้
ใช่แล ว
คือจะแบบจัดแบบนี้เป็นสี่ท่านก็ได้ หรือว่าจะเป็น
อืม
ห้าหก ท่าน
ถูก
แล้วแต่ออกแบบเลยสำหรับทุกๆคน
ใช่ครับ หรือใครไม่จำเป็นต้องใช้โต๊ะอาหารที่ใหญ่ขนาดนี้คุณอาจจะปรับมาเป็นแบบแนวนี้ก็ได้
อืม
เพื่อที่สเปซตรงนั้นจะได้แบบเหลือกว้างๆเวลาเดิน
ก็แล้วแต่ทุกคนจะ create เลย
อืม ใช่ครับผมอ่ะแล้วก็จะมีห้องน้ำบริเวณชั้นล่างด้วยนะฮะสุขภัณฑ์เป็นของคอตโต้แบบนี้เลยห้องน้ำใหญ่มากๆเลย
อืม ชั้นหนึ่ง
แล้วก็สามารถที่จะอาบน้ำได้ด้วยนะครับ
อ่ะโอ้โห
เพราะอะไร เพราะว่าเขารองรับห้องนี้
ห้องข้างล่าง จริงๆสามารถที่จะแบบว่าเป็นห้องทำงานก็ได้
ใช
เอ่อ ห้องสะสมหรือว่าห้องนอนข้างล่าง
ถูก ถูกต้องแล้วครับก็คือ
ก็ได้เหมือนกัน
multi purpose room นั่นเองนะฮะ สามารถอย่างที่คุณวาวาบอกไปเอาจะเป็นห้องนอนก็ได้ เพราะว่าเขาเตรียมห้องนอนห้องน้ำไว้ตรงนี้หมดแล้ว
ใช่ โอ้โห ครบมาก
อ่ะมาดูด้านนี้ต่อความบ้านจริงๆที่เราส่งมอบเนี่ยความจริงตรงนี้เขาจะเป็นกระจก
กระจกเลย
กั้นปิดให้ แล้วก็ตรงนี้จะไม่มีแล้ว
อ่ะ
แต่ในส่วนตรงนี้ทาง เอส ซี แอสเสท ก็เหมือน
เป็นตัวอย่างแล้วกัน
ตัวอย่างตกแต่งให้ดูว่าสามารถที่จะ
เออ
built in
ประมาณนี้
เป็นห้องครัวแบบนี้ได้เลย
โอ้โหก็คือสามารถที่จะแบบชงเชงชงเชงอย่าง
ใช่ นะฮะตรงนี้ได้เต็มที่เลยเนี่ย
ได้เลย
แล้วก็วางตู้ยงตู้เย็นต่างๆ ตรงเนี้ยเต็มที่กว้างขวาง
กว้างขวางนะ พื้นที่แบบโอเคเลย
กว้างขวางมาก เป็นไอเดียที่ดีนะครับเนี่ยมีการเจาะช่องแสงตรงนี้ลงมาด้วยทำให้ตอนกลางวันเราไม่จำเป็นต้องเปิดไฟ
หุยดีมากประหยัดไปได้อีกรูปแบบหนึ่งเลยค่ะทุกคน
ใช่ ใช่ครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูที่ชั้นสองกันต่อเลย
โอ้โห พี่ไอแล้วคือบันไดคือเดินง่ายมาก ค่อนข้างกว้างเลย
ใช่ สีเสืออะไรเขาให้แบบสวยมากนะฮะ
สวยมากอ้อ
ต้องบอกว่าชั้นสองเนี่ยมีทั้งหมด สาม ห้องนอนแล้วก็ สอง ห้องน้ำด้วยกันนะครับ อ่ะนี่มาที่ฝั่งนี้ก่อน
ข้างหน้าของวาเลย ตรงนี้จริงๆเนี่ยก็คือแบบว่าสามารถที่จะออกแบบเป็นห้องนอนก็ได้ค่ะ หรือว่าจะเป็นแบบว่าห้องทำงานก็ได้
อ่า
แล้วแต่เลย
ใช่ครับส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะฮะแน่นอนเขาจัดให้ดูว่าเป็นห้องนอนเลยเนาะแล้วก็ได้ช่องรับแสงถึงสองด้านเพราะอย่างที่บอกไปเป็นแปลงมุมนะครับแล้วก็มีในส่วนนี้ที่เป็นห้องน้ำที่เขาเอาไว้แชร์ร่วมกันระหว่างห้องนอนที่สองกับห้องนอนที่สามด้วยนะฮะ
อืม โอ้โห ก็คือเมื่อกี้เลยใช้กันได้เลยอ่ะ
ถูกต้องแต่ Master Bedroom นี่โอ้โห
ใหญ่มากทุกคน
คือต้องบอกว่าเขาเอาพื้นที่บริเวณหน้าบ้านทั้งหมดเนี่ย
อ่า มาอยู่ตรงนี้
เป็นห้องนอนหมดเลยเราจะเห็นได้ว่าเนี่ยใส่เตียง
ก็คือ
ห้าหก ฟุตสบายๆ
ได้เลยสบายๆ นอนได้สองคนเลย
ใช่ครับ เนาะเนี่ยแล้วก็มีช่องรับแสงที่แสงสามารถเข้าจากหน้าบ้านได้อย่างเต็มที่อันนี้มันจะดูโปร่งไง
อ่า for good morning เลย
ใช่นะฮะแล้วก็เนี่ย floor to ceiling สูงโปร่งมันดูไม่อึดอัด
นี่ไงก็คือรับแสงยามเช้า อ่าแล้วชอบมากคือมี
นะฮะ
walk-in closet ไป
walk-in closet ซึ่งในความเป็นจริงตรงนี้เขาไม่ได้กั้นให้นะ
อ่า
อ่ามันจะเป็นพื้นที่แบบสเปซโล่งๆเลยแต่เขาก็ทำให้ดูเป็นไอเดียว่าสามารถที่ทำเนี่ย
ทำแบบนี้ได้
ทำแบบนี้ได้อ่าเพิ่มความเป็นส่วนตัวในการแต่งตรงแต่งตัวอะไรอย่างนี้นี
โอ้โห อ่า ก็ได้เลย
่
อุ๊ย แล้วคือข้างในก็ยังมี
เห็นไหม
window อยู่
ถูกต้อง
ตรงนี้ก็คือรับแสงยามเช้าได้อืม
ใช่แล้วและที่สำคัญฮะ
ข้างในมีห้องน้ำด้วย
ห้องน้ำในตัวสำหรับ Master Bedroom นะครับสุขภัณฑ์เป็นของคอโต้แบบนี้นะฮะติดตั้งตัวแบบ
นี่ นี่ค่ะ คอนโตเลย อืม
ระบบระบายอากาศให้เรียบร้อยห้องน้ำคือได้มาตรฐานแบบนี้เลยนะ
ครบมากเลยทุกคนค่ะ แล้วก็ด้วยความที่แบบตกแต่งเนาะ จากข้างนอกก็สีน้ำตาล ข้างในก็ยังมีความขาวน้ำตาลลอบๆเลยทุกคนค่ะ
อืม คือมันดูเท่นะฮะทำให้บ้านหลังนี้เนี่ยดูเท่มากผมว่าเป็นโทนแนวขรึมๆหน่อยถ้าผู้ชายผมว่าผู้ชายหลายคนน่าจะชอบ
โอ้โห ขึมหน่อย ชอบชอบ
โทนนี้นะฮะโอเคอ่ะนี่แค่บ้านทาวน์โฮมนะครับเดี๋ยวเราไปดูบ้านแฝดอีกหลังหนึ่งกัน
อ่า ไปค่ะ
ไปครับทีนี้ครับเดี๋ยวเรามาดูบ้านแฝดกันต่อเลยนะฮะที่ชื่อแบบบ้านว่าเบิร์ชนั่นเองครับขนาดที่ดินเนี่ย สามสิบห้าจุดหนึ่ง ตารางวาพื้นที่ใช้สอยเนี่ยหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ตารางเมตรนะครับ
แล้วก็ประกอบไปด้วย สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องอเนกประสงค์ แล้วก็มี หนึ่ง ห้องครัว แล้วก็มีครัวไทยให้ด้วยนะคะทุกคน แล้วก็ที่สำคัญเลย สอง ที่จอดรถเหมือนเดิม ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ สามจุดเก้าเก้า ล้านบาทค่ะ
อ่ะเราจะเห็นบริเวณหน้าบ้านนะฮะโทนสีเนี่ยมีแบบสองสีเนาะมันก็จะดูแบบว่าเท่ๆอีกแล้วเป็น earth tone เป็น
ออกแบบมาแล้ว อืมใช่ ลอฟ เหมือนเดิม
loft ด้วย
แล้วก็ข้างหน้ากว้างขวางมาก จอดรถได้สองคันอย่างที่บอกไปนะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็มีแบบสีเขียวต้นมนต้น่ไม้นะคะทุกคนค่ะ
ใช อ่ะความจริงเนี่ยเขามีสวนบริเวณหน้าบ้านเนี่ยซึ่งเขาจะปูสนามหญ้าแบบนี้ให้อยู่แล้วนะครับก็สามารถเป็นที่พักพงพักผ่อนได้บางคนอาจจะเอาโต๊ะมาตั้งอะไรอย่างนี้ไงเนาะ
ใช่ ใช่ ก็ได้เหมือนกันต้นหินอ่อน
คือเป็นเป็น feel ที่แบบเหมือนบ้านเดี่ยว เป็นบ้านแฝดที่ฟังก์ชันเหมือนบ้านเดี่ยวใช่ราคาดีมากนะไม่ถึงสี่ล้านนะคุณผู้ชม
แต่ในราคาย่อมเยา ถูกต้อง
อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในกันเลยครับ อ่า
อ่ะโหพี่ไอซ์คือเข้ามาแล้วรู้สึกว่าโปร่งโล่งด้วยความที่แบบมีรูรับแสงแบบนี้แล้ว
ใช่ครับ ถูกต้องถ้าเป็นบ้านทาวน์โฮมเนี่ยจะต้องเป็นแปลงมุมเนาะที่จะได้หน้าต่างบริเวณด้านข้างบ้านแต่พอเป็นบ้านแฝดที่ฟังก์ชันเหมือนบ้านเดี่ยวเนี่ย
บ้านแฝดทุกหลัง อ่า
มันก็จะได้แบบนี้ทุกหลังเลยแค่ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาเท่านั้นเอง
รอบบ้านเลย
รอบบ้านเลยนะฮะนี่เห็นไหมกระจกเขียวตัดแสงนะฮะโปร่งตั้งแต่บริเวณหน้าบ้านเพราะฉะนั้นเวลาเรานั่งดูทีวีนั่งทานข้าวเนี่ยเราสามารถที่จะ
เออ
take view สวนสีเขียวของเราได้
สวยๆเลย อ่าเราก็ไม่ได้รู้สึกว่าร้อนมากจนเกินไปด้วย
ใช่ครับ
อันนี้เป็นมุมแรกเนาะ เราไปกันต่อกับ
ใช่
driving area ตรงนี้บ้าง
อ่าอันนี้ก็สามารถจัดวางได้ สี่ถึงห้า ที่นั่ง
ได้เลยแล้วแต่ออกแบบเนาะ
สบายๆเหลือๆเลยซึ่งต้องบอกคุณผู้ชมว่าพื้นที่จริงๆเนี่ยตรงเนี้ยเขาจะไม่ได้ให้มา
จะโล่งไปเลย
อ่ามันจะเป็นโล่งแนวตอนลึกแบบนี้เลยเพราะฉะนั้นโต๊ะกินข้าวอาจจะย้ายมามุมนี้ไปเลยก็ได้
ใช่ อ่ะริมสุดเลยแล้วแต่
ใช่แล้วตรงนี้ก็วางเป็นที่นั่งเล่นใหญ่ๆไปเลยก็ได้
กว้างๆหรือใครมีลูกก็แบบเป็นสเปซให้น้องๆเล่นได้
ถูกต้องครับหรือจะกั้นเป็นห้องนอนแบบนี้ก็ได้
แบบนี้ก็ได้ นี่เปิดปิดแบบนี้
นี่อ่าถูกต้อง
อันนี้เป็นแบบ example ที่เราทำให้ดู
ใช่ คือต้องบอกว่าเป็นไอเดียที่ดีนะคุณผู้ชมเวลาเราทำแบบนี้เห็นไหมก็จะกั้นมีความเป็นส่วนตัวได้
อุ๊ย ดีเนาะ
ใช่ก็สามารถทำเป็นไอเดียแบบนี้ได้นะฮะ
โอ้โหลื่นปืนลื่นปืนแล้วดูมีแบบเป็นอีกแบบห้องหนึ่งเลย
ใช่ครับเพราะอะไรนี่เขามีห้องน้ำ
รองรับห้องนอนแล้วก็ห้องน้ำตรงนี้
ใช่
อาบน้ำได้
ห้องน้ำก็สามารถอาบน้ำได้มีช่องระบายอากาศให้นะฮะสุขภัณฑ์เป็นของคอโต้ให้แบบนี้เลยครับ
โอ้โห แล้วก็มาต่อกับอีกหนึ่งห้องดีกว่าที่ไม่พูดถึง
นี่ครัวก็เป็นครัวปิดด้วยนะ
นี่กันพวกในเรื่องของกลิ่นนะคะ
ใช่ครับผมต้องบอกว่าอันนี้อาจจะเป็นครัวแบบเบาๆ
เบาๆ อุ่นเอินอะไรอย่างนี
อ่าใคร้ที่กลัวมีกลิ่นมากๆอะไรอย่างเงี้ยก็ทำแค่ตรงนี้พอเขามีช่องระบายอากาศช่องรับแสงให้อยู่แล้วอ่า
ใช่ อืม ได้ อ่าโอ้โห แล้วก็อย่างที่บอกไปว่าเรามีครัวไทยไว้ด้วย
ใช่ครับ
นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งสเปซเลยทุกคนค่ะ กว้างขวางแบบนี้คือสามารถแบบทอดอะไร
อืม เต็มที่ครับทำเป็นมุมทำอาหารหรือทำเป็นมุมซักรีดก็ได้
ได้แล้วเลย ได้ ตรงนี้ก็ได้
นะเอาเครื่องซักผงเครื่องซักผ้านี่เขาเดินระบบไปแล้ว
ใช่ตรงนี้
ติดตั้งเครื่องซักผ้าได้เลยนะคุณผู้ชมก็สามารถ
เพราะว่าแบบตรงนี้ได้พอดีเลย
ใช่ซักแล้วก็ตากได้เลยนะฮะแนะนำผมว่าสองฝั่งเนี้ยถ้าเรากั้นเป็นประตูปิดอ่ะก็จะได้สเปซความเป็นส่วนตัวเพิ่มขึ้นมาอีกได้ความเป็นส่วนตัวมากนะฮะแล้วก็สามารถที่จะเดินเชื่อมไปสู่บริเวณสวนสีเขียว
นี่ เพิ่มขึ้น นี่ ใช่ที่จอดรถ
ห้องเก็บของแล้วก็ที่จอดรถ
โอ้โห ก็คือแบบล้อมกันเลยแบบว่าสามารถเดินได้ทั่วบ้าน
จริงต้องบอกว่าเป็นบ้านแฝดที่ฟังก์ชันเหมือนบ้านเดี่ยวจริงๆสามารถเดินวนได้รอบบ้านนะคุณผู้ชม
ถูกต้องเหมือนบ้านเดี่ยว อ่า แล้วก็พื้นที่ใช้สอยคือแบบใช้ได้แล้วแต่ทุกคนจะออกแบบเลยนะคะ
ใช่ครับอ่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปชมที่ชั้นสองกันต่อ
แล้วก็บันไดเหมือนเดิมเลย มีการแบบตกแต่งมี window ด้วย เพิ่มความแบบรับแสง
ใช่ ใช่ มีช่องรับแสงด้วยนะฮะ
อ่า
พอขึ้นมาตรงนี้เราจะเห็นได้ว่าข้างบนเนี่ยมี สาม ห้องนอนและ สอง ห้องน้ำ
อ่ะ
นะฮะ
ก็คือนี่ข้างหลังของเราสองคนก็แบบแยกสองห้อง
อ่า ถูกต้อง ทำสามารถที่จะทำเป็นห้องนอนได้เนาะ
ห้องนอนลูกนะเออ
อ่า
อันนี้ก็ได้อยู่
หน้าต่างใหญ่มาก
นี่เห็นไหม เปิดรับแสงกันอีกแล้วทุกคนค่ะแล้วก็อีกหนึ่งห้องเหมือนกัน
ใช่อันนี้ก็ทำเป็นห้องนั่งเล่น ห้องอเนกประสงค์
อ่า หรือว่าจะเป็นห้องทำงานก็ได้อะ
ก็ได้ ใช่ครับ ทำเป็นห้องออกกำลังกายก็ได้ ห้อง home theater ก็ได้
นี่
ห้อง library ก็ได้ คือแบบโอ๊ย
โอ้
แล้วแต่เลยใช่ครับ
แล้วแต่เลยนะคะ แล้วก็โอ้โห นี่ไงห้อง
อืม
เข้าไปแบบอาบน้ำเข้าห้องน้ำได้เลย
ถูกต้อง ครับก็เป็นห้องน้ำที่เอาไว้แชร์ร่วมกันระหว่างห้องนอนที่สองกับห้องนอนที่สามครับ
อ่า แล้วก็มาต่อกับอีกหนึ่งห้องเลยที่ใหญ่มากเลย Master Bedroom แบบนี้ของเราทุกคนค่ะ
อ่ะเราจะเห็นได้ว่ามีช่องแสงนะ ตั้งแต่บริเวณด้านข้างบ้าน
รอบเลย
มาที่หน้าบ้านรอบเลยนะครับ แล้วก็เตียงเนี่ยคุณผู้ชมสามารถที่จะวางได้ถึง หก ฟุต เจ็ด ฟุต สบายๆเลย
ใหญ่เลย
กว้างขวางมาก และพื้นที่ตรงนี้ยังเหลืออีก น้องวาวา
แล้วแต่เลยว่าจะออกแบบไปทำอะไร
อ่าเป็นพี่นะ มีอาจจะมีแบบโซอ่า sofa bed อ่า
อืมยังไงดี โต๊ะตรงนี้เออ ไว้แบบนอนดูทีวี
เป็นโต๊ะสตูอ่านั่งเอนเอกเขนกก่อนที่จะขึ้นนอนก็ได้นะครับ
โอ้โห
แล้วก็ built-in โต๊ะเครื่องแป้งแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน
ผู้หญิงอย่างวาก็อาจจะแบบโต๊ะแต่งหน้าหน่อยเลย
อืม จำเป็นใช่ไหม
มีรับแสงด้วย
ครับ walk-in closet ก็สามารถที่จะมุมเป็นเข้ามุมแบบนี้ built-in แบบนี้ได้เลย
ยาวๆไปเลยแล้วก็ข้างใน
ห้องน้ำในตัวนะครับ ห้องน้ำในตัวก็จะมีสุขภัณฑ์อ่ะของคอตโต้แบบนี้ติดตั้งให้เป็นมาตรฐานกระจกเงาช่องใหญ่มาก
อืม อ่ะ อือฮึ ว้าว
นะ แล้วก็มีช่องระบายอากาศแบบนี้นะฮะที่สามารถที่จะถ่ายเทอากาศในห้องน้ำไม่ให้มีความอับชื้นได้
ระบายอากาศ โอ้โห ถือว่าออกแบบได้อย่างลงตัวเลยพี่ไอแม้ว่าจะเป็นในห้องน้ำแล้วก็มีห้องนอนด้วย
ใช่ ใช่
นะคะตรงนี้ควบคู่กันไปเลย
นะฮะ บอกเลยว่าเนี่ยมองออกไปเนี่ยเราก็จะเห็นแบบ
เห็นมีวิวแบบสวน
วิวหน้าบ้านนะฮะเออ
อุ้ยแล้วมันดูแบบดูโปร่งขึ้นมาอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ
ใช่ใช่ถูกต้องฮะ
โอ้โห อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ ไว้แบบว่าดูว่าแบบเอ้ยจะตกแต่งยังไงกำลังจะซื้อบ้านของเราอยู่นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกได้เลยค่ะ
ใช่ครับ เมื่อสักครู่นี้นะครับเราพาคุณผู้ชมไปชมบ้านกันมาแล้วทั้งสองท้ายเลยเดี๋ยวเรามาชมพื้นที่ส่วนกลางกันต่อเลยครับ
อืม
จะเห็นได้ว่าตัวอาคารคลับเฮาส์นะฮะเขาแบ่งเป็น สอง ส่วนด้วยกัน เน้นให้มีทุกฟังก์ชันที่สำคัญสำหรับการใช้งานของลูกบ้านเลยครับคลับเฮาส์นะครับซึ่งอยู่บริเวณด้านหน้าของโครงการเนี่ยพอเราเดินเข้ามาเราจะเจอกับสระว่ายน้ำที่มีทางลาดเดินขึ้นไปด้านบนได้ด้วยครับออกแบบไว้รองรับผู้ที่ใช้รถเข็นนะฮะพอขึ้นมาริมสระนะครับเขาก็จะวาง daybed แบบนี้ไว้ให้นะแล้วก็สระว่ายน้ำเนี่ยเป็นระบบเกลือขนาด สิบเจ็ดคูณ ห้าจุดสาม เมตรนะครับแล้วก็มีสระเด็กด้วยฮะแล้วก็จะเห็นได้ว่าริมสระเนี่ยเขามีแนวต้นไม้ใหญ่นะครับถัดไปจะเป็นอาคารที่เป็นห้องน้ำและก็ห้องฟิตเนสนั่นเองครับ
ภายในห้องฟิตเนสวางเครื่องออกกำลังกายมาแบบหลากหลายเลย มีโซน weight training ด้วย หรือว่าจะเป็นโซน cardio ก็ครบครันกันเลยทีเดียว แล้วก็มีผนังที่เป็นกระจกมองเห็นวิวด้านนอกนะคะ
แล้วพอเดินกลับออกมานะครับถัดจากสระว่ายน้ำจะเป็นอาคารรับรองไว้นั่งพักผ่อน หรือไว้รับแขกนะฮะที่ไม่อยากที่จะให้เข้าไปที่บ้านของเราเนี่ยสามารถใช้พื้นที่ตรงนี้มารับรองได้ครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาก็จะเป็น sales gallery อยู่นั่นเองนะฮะเป็นไงบ้างครับที่นี่นะฮะ V Compound บางนา ทาวน์โฮมและบ้านแฝดจาก เอส ซี แอสเสท ครับ ถ้าให้ชอบสักหนึ่งจุดน้องวาวาชอบอะไรดีที่นี่
เอาจริงๆ จากที่ไปดูมานะคะรู้สึกว่าชอบในตัวที่เป็นบ้านแบบว่าบ้านเบิร์ช
อืม อ่า
อ่าเพราะว่าด้วยความที่เราบอกว่าเป็นแบบรูปแบบบ้านที่เป็นบ้านแฝด
อืม
แต่มีการออกแบบหรือว่ามีการแบบจัดแต่งออกมาเนี่ยคล้ายๆบ้านเดี่ยวเลยด้วยค่ะ
ฟังก์ชันเป็นบ้านเดี่ยวเลยอ่ะอืม
ใช่ฟังก์ชันก็คือสามารถที่จะแบบทำให้เราได้เห็นแบบบรรยากาศบ้านสีเขียว หรือว่าข้างบนชั้นสองมีแบบแต่งเป็น
อืม
master bedroom แล้วข้างในเนี่ยก็จะมีในเรื่องของห้องน้ำที่สามารถจัดเป็น
อืม
walk-in closet ได้ด้วยโห
ใช่ครับ
ถือว่าแบบรองรับการใช้งานทุกฟังก์ชันเลยทุกคนค่ะ
ใช่อย่างห้องครัวเนี่ยเขาก็มีทั้งครัวที่เป็นครัวข้างใน
อ๋อ
และก็มีครัวไทยที่อยู่ด้านนอกด้วย
แล้วก็มีครัวไทย แยกด้วย
เขาแยกเลยสามารถที่จะทำเป็น laundry area ทำเป็น kitchen ต่างๆเนี่ยได้อย่างเต็มที่ ซึ่งฟังก์ชันถือว่าโอเคเลยนะ
อ่า
อืม
แล้วสำหรับพี่ไอซ์ล่ะคะชอบรูปแบบยังไงบ้าง
อ่าถ้าสำหรับพี่นะครับพี่ขอพูดในเรื่องของทำเลที่ตั้งของโครงการกันแล้วกันนะฮะต้องบอกว่ามีความเป็นส่วนตัวมากๆเลยภายในโครงการนะเพราะว่าโครงการนี้ทำเลดีมากๆเลยใกล้กับถนนเทพารักษ์ถนนบางนาตราดและก็ถนนสุขุมวิทนะครับยังใกล้ทางด่วนบุรพาวิถีด้วยวงแหวนกาญจนาภิเษกแล้วก็มอเตอร์เวย์กรุงเทพชลบุรีสายใหม่และที่สำคัญใกล้กับสนามบินสุวรรณภูมิครับถือว่าตอบโจทย์ทุกการเชื่อมต่อไลฟ์สไตล์ของคนเมืองเลย
อืม โอ้โห คือจะเดินทางไปไหนนี่คือสะดวกได้ทุกทาง่เลยทุกคน
ใช จะไปพัทยาจะเข้าเมืองถือว่าตรงเนี้ยคือง่ายมาก
เป็นเหมือนจุด center กลางแล้วแยกออกไปได้
ใช่ ใช่ครับ
และตอนนี้นะคะ โครงการของเราเปิดให้เข้าชมแล้วนะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่เพียงแค่ สองจุดสี่เก้า ล้านบาทนะคะสำหรับใครที่อยากจะทราบข้อมูลเพิ่มเติม
ครับ
สามารถเข้าไปดูได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส ซี แอสเสท ดอท คอม นะคะ หากคุณไม่อยากพลาดการติดตามดีๆแบบนี้ อย่าลืมกด Subscribe ใน Channel ของ เอส ซี แอสเสท Online ไว้ด้วยนะคะ
เจอกันใหม่ใน อี พี หน้าครับผมวันนี้ผมกับน้องวาวาต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะฮะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ